ตู่ ปิยวดี คลอดลูกสาวแล้ว น้องเหมียวหมี่ จ้ำม่ำน่ารักน่าชังสุดๆ หัวหน้าห้องมาแล้ว ตู่ ปิยวดี คลอดลูกคนแรกวัย 46 สุดปลื้มโชว์ภาพพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก เหมียวหมี่ หน้าเหมือนใคร สร้างความยินดีให้กับคนในวงการบันเทิงและแฟนๆ อย่างล้นหลามเมื่อผู้จัดละครคนเก่ง ตู่ ปิยวดีมาลีนนท์ได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกแล้วในวัย 46 ปี ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่นพร้อมหน้า 3 คนพ่อแม่ลูกเป็นครั้งแรกในห้องคลอดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว TUPIYAWADEE พร้อมแคปชั่นสุดน่ารักว่า หัวหน้าห้องรายงานตัวค่าใหญ่สุดในวาสังเกตเห็นง่ายดูกันชัดๆอีกทีว่า เหมียวหมี่ หน้าเหมือนใครเมลวดีเบบี ในภาพดังกล่าวเผยให้เห็นความสุขและความตื้นตันของทั้งคุณพ่อ มาวินทวีผล ที่ยืนเคียงข้างภรรยาคนสวยพร้อมกับลูกน้อย น้องเหมียวหมี่ ที่อยู่ในอ้อมกอดของคุณแม่โดยทั้งคู่ต่างก็มีรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ถึงแม้จะเพิ่งคลอดแต่คุณแม่ตู่ก็ยังคงดูสดใสและเปล่งปลั่งเป็นอย่างมากส่วน น้องเหมียวหมี่ ก็จ้ำม่ำน่ารักน่าชังสุดๆ จนหลายคนอดไม่ได้ที่จะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีและชื่นชมในความน่ารักของสมาชิกใหม่ของบ้าน นอกจากนี้แคปชั่นของคุณตู่ที่ถามว่า น้องเหมียวหมี่ หน้าเหมือนใครก็กลายเป็นประเด็นให้แฟนๆ ได้เข้ามาทายกันอย่างสนุกสนานบ้างก็ว่าเหมือนคุณพ่อมาวินบ้างก็ว่ามีเค้าโครงหน้าเหมือนเพื่อนตู่เรียกว่าเป็นภาพแรกที่น่ารักและอบอุ่นจนทุกคนต้องอมยิ้มตาม ขอแสดงความยินดีกับคุณตู่ ปิยวดีและคุณมาวินทวีผลด้วยนะคะขอให้น้องเหมียวหมี่ สุขภาพแข็งแรงเลี้ยงง่ายและเป็นแก้วตาดวงใจของทั้งครอบครัวตลอดไปค่ะ